ตำนานบทใหม่แน็กชาลีสะบัดลุคแปลงโฉมเป็นบาร์บี้ สวยจนแทบจำไม่ได้ค่ะ โซเชียลถึงกับต้องขยี้ตาซ้ำกำเนิดตำนานบทใหม่แน็กชาลีสะบัดลุคแปลงโฉมแต่งหน้าทำผมเป็นบาร์บี้ งานนี้สวยจนแทบจำไม่ได้ค่ะ ล่าสุดนี้เรียกได้ว่าเป็นตัวพ่อสายฮาคนหนึ่งของวงการบันเทิงที่ไม่ว่าจะขยับทำตัวอะไรไปทางไหน ก็กลายเป็นกระแสทุกรอบสำหรับนักแสดงหนุ่มมากความสามารถสายชิลอย่างหนุ่มแน็กชาลี ที่เจ้าตัวนั้นมักโดนชาวเน็ตแซวอยู่บ่อยว่า เหมือนพระเจ้าให้หน้าหล่อมาแต่ลืมบอกวิธีใช้นั่นเองค่ะ เหตุผลในการแซวก็เพราะว่าพระเอกหนุ่มแน็กคนนี้ดูเหมือนจะมีไลฟ์สไตล์ที่ชิลแสนชิล แถมเจ้าตัวยังมักจะถ่ายภาพหรือทำคลิปวิดีโอสายฮาส่วนทางกับใบหน้าพระเจ้าปั้นแบบสุดๆค่ะ ล่าสุดนั้นหนุ่มแน็กทำเอาชาวโซเชียลต้องแตกตื่นอีกครั้ง เพราะเจ้าตัวออกมาโพสต์ภาพพลิกโฉมสะบัดลุคใหม่แต่งหน้าทำผมบาร์บี้ บอกได้เลยว่างานนี้สวยจนแทบจำไม่ได้ค่ะ โดยภาพจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันได้เลยค่ะ